สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาปล่อย ID Free Fire สายวัยรุ่นเดิมพันนะผมก็ตัวนี้แค่ 1,500 นะครับผม คุ้มๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่นะครับผมเลเวลนะครับผมเลเวล66ไลท์5,000นะครับผมส่วนของมีอะไรบ้างผมให้ดูแค่หลักๆนะครับผมนี่เลยครับใครที่กำลังตามหาแบบสายเดิมพันนะเซตเดิมพันนะผมก็นี่เลยหัวขาวหัวราชาสีชมพูหัวบันพันแมนนะผมผ้าปิดปากดำหน้ากากประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนตาก็จะมีตาเลเซอร์แล้วก็ตาแดงนะครับผมประมาณนี้เลย ส่วนชุดก็จะมี 346 นะครับผมแน่นๆเลยนะครับผมก็จะมีสักทองแล้วก็เกาะ RUK เสื้อเอสุดอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนกางเกงก็จะมีกางเกงนอนกางเกงปีกนกกางเกงยากุซ่ากางเกงช้างแล้วก็กางเกงปลาโตผู้หญิงนะครับผมรองเท้าประมาณนี้เลยครับผมท่าทางอีก51ท่าท่าเปิดตัวอีก2ท่ากันนะครับผมส่วนอาวุธมีอะไรบ้างนะผมไปดูกันนะครับผมอาวุธหลักๆประมาณนี้นะผม AK level 4นะผม XM8 level 2นะผมของประมาณนี้เลยครับผม ส่วน SMG นะผมมีอะไรบ้างนะผมก็มี UMP อะไรประมาณนี้ MP40 level 3นะผมของประมาณนี้เลยครับผมซองยาวเลเวล2นะผมแล้วก็ซองไซตามะแล้วก็ซองเลเวล2นะผมของหลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนกระทะแตงโมประมาณนี้หมัดอีก2นะครับผมสำหรับตัวนี้แค่ 1,500 ใครสนใจก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ